สวัสดีครับ สวัสดีซีกกแต้สุภูสุขคนครับพี่น้องครับอ่ะครับวันนี้ครับหลังจากที่เขาปล่อยคลิป ไปซื้อทุเรียนที่สวนแถวอำเภอขุนหาญนะครับเนาะในราคา โลละ140 บาท จากหน้าสวนเนี่ย ลูกนี่กะสีประมาณที่ซื้อมาแล้วนะ 9.6 หรือ9โล6นะครับ โลละ140เมื่อเบิ่งพี่น้องครับ เวลามันสุกแล้วเนี่ย น้ำหนักมันจะหายไหมหายไปเท่าไหร่มันจะขาดทุนบ่ ซื้อหน้าสวนกับซื้อที่ร้านที่เขาปอกขายเนี่ย ร้านที่เขาปอกขายตามข้างทางเนี่ยโลละ160แถวอำเภอกันทรลักษ์ขี่ผ่านเห็นป้ายเขาขายอยู่ มันก็พร้อมกินนะอันนี้ซื้อดิบๆมาจากสวนมาเบิ่งพี่น้องมาบอกไรใหญ่แหงนี่ หายเลยครับเจริญ
นี่
นี่ ไหนพี่น้อง
5 6 7 7.5บ่ดิ
สรุป หายไปเท่าไหร่2 โล 1ขีด
2 โล
พูดไป140
280หายไป280 บาท280 290เกือบ300อ่ะ
เกือบ300เนาะ
ประมาณ300นะคะ
สรุปคิดเบิ่งพี่น้อง
ค่าน้ำ
<laughs> ทุเรียนดิบหน้าสวน กับ ทุเรียนที่เขาขายพร้อมกินข้างทางโล160ต่างกัน20 บาทพี่น้องคิดเบิ่งเอาพี่น้องบ่ว่าไรใหญ่แฮง
ใครเนี่ยอันใดลูกไงไง
ทางเขาก็ใหญ่กันละใหญ่เบิดละ
เดี๋ยว
นะครับ สรุปไปทางไหนพี่น้องผมว่าลุกเลย แต่มาปอกเองเถอะหาก ปอกกับบ่เป็นมานี่
<laughs>
โอ้ย จะสุกบ่สุก
เอาเคาะเคาะ เคาะดูสิเขาเคาะกันน่ะ
ไม่รู้มันจะสุกไหมแต่มันหอมแล้วนะอย่ามันเน่ามันตากฝนหรือมาเขา แต่ว่าเปลือกปอกมาว่านี่พี่น้อง
ไหนดูสิอู้เปลือกหนาแท้ อืม มันแข็งนิดเดียว
จิ้มดูดิเธอจิ้มดูดิ กินได้ไหม
ไม่รู้สิมันยังแข็งอยู่
ฮะ
มันยังแข็งอยู่
ไปวันไหนวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์อ่ะ
นับเลยนะวันอาทิตย์นับวันจันทร์นี่แหละจันทร์อังคาร
สี่มื้อ
พุธพฤหัส ที่มือพี่น้องผมท่าหลามยาแต่ว่าควรรุดเลย
อ๋อ
แต่ว่า
มันโดนฝนวันนั้นหรือเปล่า
มันว่าควรรุดสุกเลยแล้วกลิ่นมันก็หอมแล้วมันหอมตรงหัวปาดนี่บ่
มันหอมด้วยค่ะ
แต่มันเป็นยังไงทุเรียนอ่อนไหม บอกแม่ทุกวันละ เอาไหมเลือกไว้
อันนี้เป็นพันกับพันพันกว่าพวกนี้
แต่เสียดายพี่น้องแต่กินมันหอมเลย
มันหอมมันหอมนี่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะ
เดี๋ยวอะไรกดแรงๆเลย
ต้องกดแรงๆแข็งยิ่งกดแรงยิ่งแข็งเลยอ่ะ ตากแดดไว้อย่างมือนึงแล้วตากแดดไว้ก่อนต้องปอกเอา
อะไรมาติดได้ไหมดิ
เอาไม้จิ้มฟันมาติดนะอ่ะ
สรุปพี่น้อง
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ
เอาไป ก่อน ลูกละ1,200เกือบ1,300สมมติปอกจิ้มปอกผมแต่มันก็เรียงเลย
อืม รอตากแดดไว้อีกจากมือนึงมึงก่อนตากแดดไว้
สรุปแล้วพี่น้องนะ หาซื้อน้ำแม่ค้าที่ตลาดนะดีแล้วพี่น้อง
อืม
มันไม่ได้ต่างกันเลยผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมพูดความจริง แล้วแต่รอบลอยๆคืออยู่ มันก็ไม่ได้ต่างจาก ที่เขาแกะขายข้างทางนะเขาเลือกให้พร้อมเขาก็ปาดให้โลละ160
อย่าไปจมแม่ค่ะว่ามันแพง
ซื้อกินรถนาส่วน
อืม
จังสีเขามาปอกเองสิ จักสิ4 มื้อ 5 มื้อบ่ทันได้กินอยู่
อืม
เพื่ออะไรอ่ะ
อยากเท่เนาะอยากทายกับต้นทุเรียน <laughs> อยากพักกันไปว่าเป็นตี
บ้าบอคอแตก สรุปคิดแล้วได้ขาดทุนหรือกำไร
ขาดทันตัว
ขาดทุนเนาะ
อืม
ขาดทุนพี่น้องซื้อกินได้แม่ค้าละ
เติมน้ำมันยังพันได้คิดดินี่
แพงเนี่ยเดือนกันมาพอจะบาทหรอกเอาซื้อๆซัก เขาก็จะไปทายมึงต้นละ เห็นก็ทั่วไรพี่น้องอะ เห็นก็ทั่วไรเด้อพี่น้องเด้อนี่ทุเรียนนี่
รอก่อนเถอะล่ะ
แต่ว่าคนเขียนไว้อะไรเนี่ย9ที่คนรถไถบ่
บ่ บ่รู้บ่รู้
9 โลนะมันทำรถไถละ
มันเหลืองอยู่ด้วยค่ะนี่น่ากินอยู่นะแต่จริงๆมันแข็ง
แต่มันก็หวานเนี่ยที่เราไปกินแข็ง
เออที่ เอาไปกินเนาะมันก็ยังหวานนะถึงมันจะไม่ค่อยสุกมากแต่มันหวานเด้
ใช่ทุเรียนภูเขาไฟนี่สุดยอดหวานมันสำหรับคนที่กินหำๆกระเสียบ
หวานมัน อืม
กรอบนอกนุ่มในกระเสียบกับกลิ่นไม่แรงนะครับยอมรับว่าทุเรียนพันธุ์นี้สุดยอดจริงๆมันจะไม่มีกลิ่นแรงกลิ่นอ่อนๆครับ
อืม
ดิบไปกินได้
ลูกใหญ่คักนะ
เพื่อมากินได้ครับพี่น้องหรือเราจะเกลี่ยดี
ลูกใหญ่ บ่แก่ดักอ๋ออีกสักน้อยก่อนตากแดดไว้ น้องฉันบอกเคยบอกว่าให้ตากแดดไว้มันจะได้สุกเร็ว
โอเคพี่น้อง ลุกบักยางไง ก้าวเนี่ย ไรภาพไปวะ จักรินมั้ง
แล้วก็เรียกมะขามเปียกนะ
ชัวร์ข้างนอกเนาะ ฝากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
<laughs>
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าการติดต่ออะไรต้องคุยกันในชัดเจน ถึงแม้ที่ สอนในจังหน่อยแต่ว่าเพื่อความชัวร์เวลาไปแล้ว ไม่ไปจับจูดโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้พาไปที่ไหนก็ไม่รู้ มันจะว่าอะไรพี่น้อง
ครับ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 แห้งครับแห้งหลวม
ปัดทานอีดี ครับอย่างเดียว ก็ประเภทที่ว่า ครับผมครับผมครับอย่างเดียวผมไม่รวมนี่ครับครับไม่ยากไม่ยาก นั่นแหละมันสิยากแล้วก็ยากมาแล้ว แล้วก็ยากในถ้าไฟยากในจังหน่อย แต่ต่อไปมันสิราบรื่นมันสิง่าย มันต้องยากแต่เริ่มต้นปลายทางมันก็สิง่าย ขันไปเริ่มต้นง่ายนี่คิดไปดูพี่น้องปลายทางนี่ยากว่าจบว่าสิ้น ไปเรื่อยๆกับกระโดดไข่องค์นี่ฝังไว้ให้คิดนะ พอแล้วนะไอ้ทุเรียน100 ลูกต้นเดียวเนี่ย กับลงภูเขาไฟ อะไรก็ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้บ้าบอคอแตกฝากไว้ให้คิด สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไปก่อนพี่น้องเบี้ยหมอยพา
<laughs>
เสียดาย
หมุนให้เพิ่นเบิ่งดู
ไหนๆก็หลุบแล้ว
หมุนให้เพิ่นเบิ่งดู
ไหนๆเราก็หลุบแล้วนะครับ
หมุน อือฮะ
เราก็จะพยายามจะกินให้มันอร่อยที่สุด
โอ้ยขับรถไป100เกือบ200 โลนะไปขุนหาญน่ะ
แต่น้ำมัน1,000นะครับ
เออ
เจียงตับนะครับรวมมาน้ำมันนี่ลูกนี่ แต่ก็ซื้อมาหลายลูกจนลุกตามๆกัน
แต่ประมาณ1,100ซื้อทุเรียนมาอีก2,000
2,800
อืม
ไงสาดเอาเลยพี่น้อง แต่บอกข่าวพานมันแพงเนาะอยากกินเสียบๆมันสู้ยังน้อยเท่าไหร่ เนาะเดี๋ยววันหน้าจึงจะพาให้เบิ้งพี่น้องได้สิกินให้เบิ้ง อ่ะสำเนียงครับทุเรียนภูเขาไฟสุดยอดความหวานความมันอร่อย เนื้อเนียนสุดยอดของเขาอยู่แก้ว